ดราม่าเดือด วาย จี Leaker เผยคลิปสมาชิกวง Blackpink เจนนี่ โรเซ่ ลิซ่า ใช้คำ N-word ระหว่างการออดิชั่นก่อนเปิดตัว เรียกว่ากำลังเป็นกระแสที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักค่ะ หลังจากมีคลิปวิดีโอที่สามสาววง Blackpink ใช้คำ N-word เผยแพร่ทางออนไลน์ โดยคลิปดังกล่าวเผยเห็นสมาชิกวงอย่างโรเซ่ เจนนี่ และลิซ่า ใช้คำ N-word หรือการใช้คำดูถูกเหยียดหยาม คำหยาบคาย คนผิวสีในระหว่างการรับออดิชั่นก่อนเปิดตัวค่ะซึ่งคลิปเหล่านี้ก็กลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็วบนแพลตฟอร์ม X ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนัก เกี่ยวกับที่สามสาวเลือกใช้คำ N-word เหล่านั้นค่ะ โดยเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อมีบุคคลหนึ่งซึ่งอ้างว่าเป็นอดีตพนักงานของ วาย จี Entertainment ขู่ว่าจะเปิดเผยข้อมูลที่ละเอียดอ่อนเกี่ยวกับบริษัทเพลงยักษ์ใหญ่หลายแห่ง ซึ่งเขาใช้ชื่อว่า แอล จี Leaker ได้สร้างช่อง Discord ใหม่ขึ้นมา และได้บอกกล่าวสาเหตุที่เขาทำแบบนี้ โดยพวกเขาได้อธิบายว่าความโกรธของพวกเขามีต้นตอมาจากการถูกไล่ออก และพวกเขารู้สึกไม่พอใจกับบริษัทนี้อย่างมาก พวกเขายังอ้างว่าสถานที่ทำงานเต็มไปด้วยการคุกคาม การเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติ และอคติทางเพศ ซึ่งก็ทำให้ผู้ที่ติดตามเรื่องเหล่านี้ก็อยากจะรู้ว่าข้างในเกิดอะไรขึ้นค่ะ และบุคคลดังกล่าวที่เรียกตัวเองว่า วาย จี Leaker ยังอ้างว่ามีข้อมูลจำนวนมาก ซึ่งในรายงานระบุว่ามีหลายเทราไบต์และจะใช้เป็นหลักฐานในการกล่าวหาบริษัทบันเทิงชั้นนำ และแม้ว่าประเด็นนี้จะมุ่งเน้นไปที่ วาย จี Entertainment แต่บุคคลดังกล่าวก็ได้ขยายข้อกล่าวหาของตนให้ครอบคลุมไปถึงบริษัทใหญ่ๆ ในอุตสาหกรรมบันเทิงของเกาหลี เช่น เอส เอ็ม Entertainment Hybe Label Cube Entertainment อาร์ บี ดับเบิลยู Blockberry Creative เจ วาย พี Entertainment ดับเบิลยู เอ็ม Entertainment และ Starship Entertainment ค่ะ ซึ่งท่ามกลางการถกเถียงกันทางโลกออนไลน์อย่างต่อเนื่อง มีการพูดถึง Blackpink จำนวนมาก และแพร่กระจายไปในโลกโซเชียลอย่างรวดเร็ว เกี่ยวกับคลิปที่รั่วไหล และความละเอียดอ่อนของวัฒนธรรม ในหมู่ไอดอล K-pop และวิธีที่บริษัทบันเทิงของเกาหลีนำอิทธิพลทางศิลปะของคนผิวสี และคนที่มีผิวสีอื่นๆมาใช้ โดยไม่ได้ให้การยอมรับอย่างเหมาะสม โดยมีแฟนๆคนหนึ่งเขียนบนแพลตฟอร์ม X ว่าจากเพลงทั้งหมด พวกเธอพูดคำที่มีความหมาย N-word และพูดภาษาอังกฤษได้คล่อง มันบ้ามาก เหมือนกับว่าเป็นทางเลือกที่ชัดเจน เกิดอะไรขึ้นกับการฝึกเด็กของ วาย จี พวกเขาสองคนเติบโตมาในประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษ ควรจะรู้ดีกว่านี้ใช่ไหม ผู้ใช้รายหนึ่งเขียนในขณะที่อีกรายเสริมว่า บ้าไปแล้ว เพราะจีซู cover เพลงของนิกกี้เมนาจและก็เลี่ยงที่จะใช้คำ N-word เหล่านี้ ทั้งที่เธอเป็นชาวเกาหลี ซึ่งแฟนคลับจำนวนมากบางคนแย้งว่าเนื่องจากเป็นคนเกาหลีและคนไทย สมาชิกอาจไม่เข้าใจประวัติศาสตร์ และความสำคัญทางวัฒนธรรมของคำคำนี้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามคนอื่นๆก็ชี้ให้เห็นว่าสมาชิกสองคนพูดภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่ว และน่าจะเข้าใจความหมาย N-word ได้เป็นอย่างดีค่ะ และบางคอมเมนต์ก็ได้กล่าวว่านี่คือเหตุผลว่าทำไมฉันถึงไม่สามารถเป็นสาวกเคป๊อปได้ พวกเขาเกลียดคนผิวสีมาก แต่พวกเขาก็ได้รับแรงบันดาลใจจากวัฒนธรรมของเรา และถ้าหากมองข้ามประเด็นดราม่าเหล่านี้ เราก็จะพบว่าสี่สาว Blackpink มีความสามารถมาก โดยเฉพาะน้อง lisa ซึ่งก่อนเดบิวต์เธอได้เป็นเด็กฝึกที่เก่งทั้งเรื่องร้อง เต้น แรป และถูกประเมินให้ได้เกรด A ทุกวิชา เรียกว่าความสามารถของน้อง lisa นั้นโดดเด่นเป็นที่หนึ่ง คู่ควรกับการถูกเลือกให้เป็นหนึ่งในสมาชิกของวง Blackpink มากที่สุดค่ะ และนี่ก็คือข่าวสารที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ